คือหนูเป็นคนที่ชอบ reply story ของคนอื่นเขาลงของกินหนูก็จะถามเลยว่าเฮ้ยอันนี้ที่ไหนคะอยากไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะเหมือนแบบเราไป action แต่จริงๆแล้วมันเป็นปกติของเราที่เราแบบ
ตอบ
อยากรู้ว่า
เออ
ร้านอาหารเนี้ยมันอยู่ที่ไหนแล้วมันน่ากินมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าเออลองดูลองจีบดูค่ะ
ระยะเวลานานสักแค่ไหนคะกว่าที่จะรู้สึกว่าแบบมันมีความพิเศษในการคุยกันนั้น
ค่ะ
คือเหมือนตอนจริงพี่เขาพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วชวนชวนคุยชวนคุยหนูก็จะเป็นคนแล้วตอนนั้นคือพิมพ์กันในแบบ DM Instagram ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูรู้สึกว่ามันแบบ มันตอบยาก
อืม
หนูเลยว่าเออพี่แบบทำไมไม่คุยในไลน์อะไรเงี้ยเขาบอกว่านี่เขามาชวนคุยเพราะเขามาจีบนะ
ค่ะ
อ๋อเขาพูดงี้เลยเหรอ
ใช่เขาพูดก่อนเลยว่าเลยบอกเขาแบบ เออพี่อย่าเลยดีกว่าตอนแรกเราปฏิเสธค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเราเลิกกับแฟนมาแล้วเราแบบเหมือนมีคนเข้ามาเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมาปรับตัวเข้าหาใครอีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าได้งั้นเดี๋ยวเขาจะเอาพวกเขามาถล่มหนู หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ลองดู
ค่ะ
ใช่ไม่ชอบโดนบูลลี่ ก็เลยว่าได้งั้นก็ลองดู
ซึ่งในตอนแรกเลยเวลาที่ถามว่าคบกันหรือเปล่าเขาเองก็จะตอบว่าอ๋อไม่เป็นตู้เพลงเคลื่อนที่แปลว่าหนูก็คงมีคลังเพลงอยู่เยอะมากทีเดียว
ค่ะ ใช่คือมันเกิดจากที่ว่าความสัมพันธ์เรายังไม่ใช่แฟนกันนะคะมันคุยกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วเวลาเขาพาหนูไปที่ไหนหนูก็ชอบแบบร้องเพลงบนรถเขาตลอดเวลาแบบร้องร้องจนเขารู้สึกว่าเออหนูเหมือนตู้เพลงเคลื่อนที่เหมือนกันนะหนูก็เลยบอกเขาว่าเอาก็เอานี้ไปตอบพี่นักข่าวสิดูน่ารักดีแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตอบท่าไหนก็กลายเป็นโดนโจมตีใหญ่เลย
ค่ะค่ะ อืม ทำไมอะคะโจมตีว่า
ทำไมอ่ะ
โจมตีว่าแบบเหมือนเขาแบบไม่ให้เกียรติเราอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเอาจริงๆนะเรารู้สึกไหมว่ามันคำตอบนี้ไม่ชัดเจนหรือเรารู้สึก
เราไม่ พี่อ่านเราไม่รู้สึกเพราะเราบอกเขาว่าเฮ้ยไปตอบสิน่ารักนะคือส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันน่ารัก
อืม
แต่ว่าเราพวกเราอาจจะแบบคิดน้อยกันเกินไปไง
พอเขาตอบแบบนี้แล้วเขาโดนถล่มเราคิดว่าปล่อยผ่านไปหรือณวันนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องออกมาอธิบาย โซเชียลไหม
เรารู้สึกว่าพอตอนเนี้ยคนเขาโจมตีฝั่งพี่เขาแล้วถ้ายิ่งเราเป็นคนที่ take action ออกมาอธิบายอ่ะเขาจะยิ่งโดนหนัก
อืม
เพราะเหมือนเราออกมาปกป้องเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยแบบทำได้แค่ให้กำลังใจเขาเขาก็เลยตัดสินใจว่าแบบ ถ่ายรูปหนูลงแล้วก็เขียนว่าโอเคแบบจีบน้องอยู่จริงๆคุยคนเดียว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ความชัดเจนกันไป
ค่ะ
ใช่
ซึ่งมันก็แปลกดีเนอะซึ่งพอในยุคนึงอะค่ะเหมือนกับว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ทุกคนจะมีสิทธิ์เข้ามาทำอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นได้
ใช่ค่ะ
คราวนี้พอประกาศอย่างเป็นทางการปั๊บจากตอนแรกบอกว่าอย่าเลยพี่
ใช่
อะไรทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราอาจจะเดินหน้าต่อได้นี่นาในฐานะแฟน
เขาค่อนข้างใส่ใจค่ะเขาใส่ใจแล้วเขาก็ดูเป็นคนที่
ค่ะ
มีความเป็นเพื่อนเราได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีความเป็นที่ปรึกษาเราได้แล้วเขาเป็นคนตลกคือหนูชอบคนตลกอยู่ด้วยแล้วแบบมีแต่เสียงหัวเราะอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งในมุมหนึ่งหลายคนบอกว่าเขาเป็นผู้ชายติดๆเนาะรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนติดค่ะ เขาแค่เป็นคนแบบเขาเป็นคนกวน
ค่ะ
แต่ถ้าสนิทอ่ะเขาจะพูดเยอะ
อืม
คือถ้าไม่สนิทเขาอาจจะนั่งเงียบๆอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรค่ะใช่
แล้วเห็นว่าซีนในการขอเป็นแฟนกันก็จะเรียกว่าน่ารักพิเศษหรือมันจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่มันก็มี moment ของมันนะ
ใช่ใช่ค่ะคือหนูก็
ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะในวันนั้น
คือวันนั้นพี่เขาพาหนูไปทำบุญแล้วก็พาแบบ เขาไม่ได้ซื้อเค้กไม่ได้ซื้ออะไรแค่พาหนูไปทำบุญปล่อยปลาแล้วก็หนูบอกว่าหนูอยากกินแบบช็อกโกแลตลาวาเขาก็พาไปกินแล้วเขาก็แบบขอเทียนจากพนักงาน
ค่ะ
มาปักให้แล้วก็ให้เป่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนขับรถกลับบ้านนี่เขาจะไปส่งหนูติดไฟแดงแล้วเขาก็หันมาถามว่าเป็นแฟนกันไหม หนูก็หันไปแบบฮะคะ อะไรนะคือมันไม่ได้คาดคิดว่ามันจะแบบ
ค่ะ
เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
ใช่สี่แยกไฟแดงถึงว่าตอบว่า มันเขินมากหนูไม่คิดว่าอ๋อการขอเป็นแฟนสี่แยกไฟแดงมันจะเขินขนาดนี้ <laughs> หนูก็ต้องมองไปข้างนอกว่าโอ้ดูรถข้างนอกก่อนแล้วกัน
แต่ก็ทำให้ดูรถติดไม่เครียดเนาะ <laughs> อย่างน้อยก็เป็น moment ดีๆเป็น
ใช่
moment
ใช่ค่ะ
เอาไว้จำไว้นะคะเวลารถติดเครียดๆเนอะหันมาขอเป็นแฟนกันจะได้
ดีๆ
ใช่
อารมณ์ดี
พอคบกันในฐานะแฟนต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะไหมคะในตอนนั้น
เยอะค่ะหนูว่าเยอะ